สวัสดีค่ะ พี่น้อง พี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินผลไม้ <laughs> ผลไม้ มะกอกน้ำพี่น้อง อันยายไหมาเนาะ ยายอยู่สุวินทวงศ์ไหมา เออเอามาใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ กลับมาจังสิได้มากลับมาจากอุบลจังได้มาปอกเนาะก็ยังโอเคอยู่พี่น้องจ๋า อืมแต่ว่าหน่วยบ่ค่อยใหญ่ดอกค่ะพี่น้อง เมื่อนั้นยายก็เอามาให้ เอามาให้ลูกสาวลูกสาวเอาไปกินที่ทำงานเนาะ บ่ได้ปอกให้ซ้ำนี่สิให้ลูกเอาไปกินกับหมู่แมลง อ่า เพิ่นสิจัดงานเลี้ยงอยู่บ้านเลี้ยงปีใหม่อยู่บ้านเพื่อนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แม่ครัวบ้านนอกก็เลยสิปอกให้ลูกแล้วก็สิเฮ็ดไอ้ พริกกับเกลือเนาะค่ะเอาน้ำตาลปี๊บเฮ็ดเนาะ ให้ลูกเอาไปกินเพราะว่าถ้าเอาไว้ ข้อยก็กินอยู่แต่ว่าข้อยก็กินนิดๆหน่อยๆนะพี่น้องข้อยก็กินบ่หลายจังซี้นะ เออแขวแขวก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะฟันก็ไม่ค่อยดีค่ะพี่น้อง ก็เลยก็ถ้ากินกินได้อยู่แต่ว่าต้องเฮ็ดบางๆเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดบางๆอันนี้เขาก็สิปอกเด้อพี่น้องนี่เสียสิให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า สิให้เบิ่งเนาะปอก เห็นบ่พี่น้อง นี่ เลยพอกินอยู่เดี๋ยวสิปอกให้ลูกไปหมดจะว่าอันนี้ลางหน่วยกะอาจสิเหลืองเหลืองเหลืองก็บ่เอาเนาะพี่น้อง มันสุกแล้วมั้งแต่ว่ามันมันยังแข็งอยู่เด้อค่ะพี่น้องแข็งแข็งอยู่นี่ แข็งอยู่ เดี๋ยวสิปอกเบิ่งอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าเครื่องนึงหลายกว่าหลายกว่านี้เนาะเอาไปอัน ลูกเอาไปกินที่ทำงานแล้วนะ บ่ได้ปอกให้เพิ่นเพิ่นปอกเอาเองเพิ่นเอาไปปอกที่ทำงานเนาะไปซ้ำนี่แหละที่ทำงานก็มากินเนาะ เดี๋ยวสิปอกด้วยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะลงมือปอก ปอกก็ง่ายดอกพี่น้องบ่ยากดอก ปอกเอาอันนี้ละปอก มันบ่ค่อยหน่วยใหญ่เนาะคันหน่วยใหญ่ๆเลย ต้นเพิ่นก็บ่ต้นเพิ่นก็บ่ใหญ่ซ้ำอยู่เฮียนอยู่เฮียนอันญาติอยู่สุวินทวงศ์เนาะ ปอกให้ลูกไปกินเอาไว้มันก็สิ นี่เอาไปให้คนหนุ่มเขากินเนาะเฮาผู้เฒ่าก็กินได้อยู่พี่น้องมันได้กินบ่ได้หลายเนาะ เออกินทำกินซ้ำอัน ผู้เฒ่าแหละเนาะพี่น้อง นี่ ปอกไป เดี๋ยวก็สิเฮ็ด พริกกับเกลือให้ลูกไปเอาไปกิน แลง เขาไปกินเลี้ยงกัน กินเลี้ยงบ้านหมู่เพิ่นบ่ได้ไปกินร้านอาหารดอกค่ะ เฮ็ด ลูกก็เฮ็ดกับข้าวไปคือกัน ไปบ้านหมู่อยู่ใกล้ๆนี่แหละ ในหมู่บ้านนี่แหละเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้นี่อยากซื้ออยากสุกพี่น้อง อันนี้นับบ่ได้แล้ว ได้ได้ก็จังเอาเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่ปอกมันก็จะอยู่จังซี่แหละพี่น้องมันก็สิคา อันนี้จังซี่แหละยายติ๋มก็บ่ให้กินดอก มันก็ได้ แต่อยากเอาไว้ก็บ่กิน เออ เออข้อยกินบักทันเออบักทันน่ะพอโอเคอยู่หยำโปะๆอยู่เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็โปะๆอยู่ดอกพี่น้องโปะแห้งบ่ได้ เดี๋ยวแขวสิหลุดออกเบิดเนาะ นี่ ปอก ผลไม้ที่แบบบ่แข็งนะกินง่าย บักสีดาคือกันเด้พี่น้องยากยากแต่ว่าต้องเฮ็ดมุนๆเอาเนาะ ยามมันเจ็บมันเจ็บเหงือกนะพี่น้อง มันกินมันก็กินได้แต่มันหั้นเจ็บเหงือก เจ็บเหงือกนะ พี่น้องให้ค่อยปอกอันให้ค่อยปอกแล้วซะก่อนเนาะสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะบาดนี้เนาะ ปอกพักไว้ซะก่อนไม่ยาวเนาะผู้เบิ่งเพิ่นก็สิ รำคาญเนาะพี่น้องถ่ายมันถ่ายได้อยู่อย่าย่านย่านผู้เพิ่นเบิ่งอะรำคาญเนาะจ้า พี่น้องปอกแล้วก็สิประมาณนี้เนาะจ้าเนาะนี่ เดี๋ยวข้อยสิปอกแล้ว มีนาวร่างอยู่เด้อพี่น้องนี่ เดี๋ยวข้อยสิเอาอัน เฮ็ดเป็นชิ้นบาดนี้เนาะ พี่น้องเอาขึ้นจากน้ำแล้วเนาะ ก็สิเอาแกะนะคะ แกะสิพี่น้อง ชิ้นประมาณนี้เดี๋ยวข้อยแกะก็เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่าปอกแล้ว สิได้ประมาณนี้สั่ง ไอติม ขาเอาไปทั้งปุ่นเนี่ย ค่ะ ประมาณนี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวข้อยก็สิไปตำน้ำจิ้มบาดนี้ พริกค่ะพี่น้องข่อยมีแต่พริกอันใหญ่ๆสิล่ะ ใหญ่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องก็ตัดเครื่องเอาตี้ นะ นี่ ใส่เกลือลงไป กะเอานะพี่น้อง ตำแหลกตำแหลกกับเผ็ดเด้อพี่น้องตำบ่แหลกกับบ่เผ็ดเนาะ ปีบก็จะประมาณนี้นะพี่น้องเดี๋ยวตำน้ำตาลก่อน ก้อนเบิ่มเทิมเลยนะพี่น้องใส่เกลือลงไปอีกพี่น้อง ตำมานี่ แล้วก็โคเล่ขึ้นมาเนาะ ตำอีกได้พี่น้อง น้ำใส่จักหน่อยเลยพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง ค่อยซิมเบิ่งเด้อ ซิมเบิ่งพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ ซิมจักตอน แซ่บพี่น้อง ค่ะคลิปนี้ก็สิได้ อำลาพาจากไปแล้วพี่น้อง <laughs> คิ้วขมวด เนาะค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหม พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเด้อค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ